สำหรับวัดไทยของเราซึ่งถือว่าเป็นวัดแห่งแรกในสหรัฐอเมริกา ที่ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 1972 นั้น จุดประสงค์หลักนอกจากจะเป็นสถานที่ประกอบทางบุญพิธีแล้ว ยังเป็นการ เผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีของพวกเรา ที่เป็นคนไทยที่สืบสานกันมาตั้งแต่โบราณโบราณ ไม่ว่าจะเป็นงานสงกรานต์งานวันขึ้นปีใหม่ของไทยเรา ทอดกฐินสามัคคี ซึ่งปัจจุบันเป็นกฐินพระราชทาน ในสถานการณ์ที่เกิด แพร่ระบาดของโควิดนี้ก็เป็นอันว่าต้อง ระงับไปก่อนนะ ก็ถือว่าเป็นมีผลกระทบพอสมควร แต่ว่าวัดไทยก็ดีและวัดอื่นๆก็ดีก็สามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ได้พอสมควร แม้จะมีผลกระทบอยู่บ้าง ก็ยังคงดำเนินการต่อไปได้
ก็มีผลกระทบในการที่ รายได้ของวัดนะ รายได้ของวัดแล้วก็ญาติโยมเมื่อไม่ได้มาวัดก็อาจจะ คิดถึงวัดอาจจะขาดที่พึ่งอะไรประมาณนั้นญาติโยมลดไปประมาณ 70% หมายถึงทั้งเดือนนะปกติจะมีโยมมาเป็นประจำ เกือบทุกวัน
กิจกรรมในช่วงวันอาทิตย์ กิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ หรือแม้กระทั่งกิจกรรมงานใหญ่ๆของวัดก็ได้ประสบปัญหาอย่างมากมาย เราไม่สามารถที่จะจัดกิจกรรมในช่วงที่มีปัญหานั้นเกิดขึ้นได้ ญาติโยมที่มาทำบุญในช่วงนี้ก็ รู้สึกว่าจะลดลงไปเยอะ บาง อาทิตย์เราก็มีญาติโยมมาทำบุญแค่ประมาณ 5-6 คน
กรณีที่จะมา สวนเสเฮฮามาพูดคุยกันหรือมี มา พบปะสังสรรค์กันก็เป็นอันว่าลดลงไป แต่ว่าญาติโยมที่ยังมาทำบุญ อยู่ก็ยังมีอยู่เป็นระยะระยะ
ส่วนสำหรับการเป็นอยู่การฉันของพระภิกษุ ที่อยู่ภายในวัด เราก็ได้รับ เมตตาจากร้านอาหารที่ให้ไปรับอาหารอยู่เป็นประจำทุกวัน
ปัจจุบันนี้เราก็อนุโลมตามกฎระเบียบของทางซิตี้ โดยจัดให้เป็นอาหารถวายอาหารแบบบุฟเฟ่ต์ญาติโยมมา ทำอาหารมาแล้วก็มาวางไว้ แล้วก็พระก็ อนุโมทนา แล้วก็ไป ตักฉัน แล้วก็นั่งห่างประมาณ6 ฟุตตามที่ทาง ฝ่ายบ้านเมืองเขากำหนดไว้ อันนี้ก็เป็นการปรับให้เข้ากับสถานการณ์
ญาติโยมทั้งหลาย จากหลายๆแห่ง ก็พากันมาดูแลเรื่องอาหารบ้างเรื่องอื่นๆบ้าง โดยเฉพาะวัด ต่างๆนั้นเนี่ย ดูเหมือนว่า บางวัดนั้นจะมี คนมาทำบุญ คนส่งเงินมาทำบุญมากขึ้น กว่าปกติซะอีก ดังนั้นก็คือว่าพวกเราพยายามที่จะ มองเห็นปัญหาร่วมกัน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัดต่างๆนั้นเนี่ย ก็จะมีค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆประจำอยู่แล้ว เช่นค่าน้ำค่าไฟ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัดสุทธาวาสก็จะ หนักกว่าเพื่อนหน่อยตรงที่เรามีมอร์เกจนะ มีมอร์เกจเดือนหนึ่งก็ประมาณ 12,000 เหรียญ
สำหรับวัดป่าธรรมชาติ แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ก็เป็นวัดหนึ่งที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้ ซึ่งวัดเองก็ได้มี การดำเนินการขั้นแรก ก็ดำเนินการตาม กฎเกณฑ์ของบ้านเมือง ว่าบ้านเมืองเขาให้ทำอะไรทางวัดก็ดำเนินการตามนั้น ซึ่งผลกระทบต่างๆทางวัดก็ได้ มีการนโยบายต่างๆเช่น เมื่อทางบ้านเมืองเขา ประกาศไม่ให้เราเปิดทางวัดก็ได้ปิดประตูวัดและให้ผู้คนเข้ามา ด้วยการ ต้องมีโทรศัพท์เข้ามาเพื่อเราจะได้ตรวจด้วย ประการที่สองคือวัดมีการจัดงาน ก็มีวิธีการทำเช่นในการเข้าไปในสถานที่ก็ต้องมีการล้างมือมีการ เช็คอุณหภูมิเป็นต้น
กิจกรรมการบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรม อุทิศให้กับผู้ที่วายชนไปนั้น ปัจจุบันนี้ทางวัดก็ยังดำเนินการอยู่ แต่ว่าเป็นการทำ outdoor ไม่ใช่ indoor เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา ก็ญาติโยม ก็สามารถมาดำเนินการได้แจ้งความประสงค์กับทางวัด ทางวัดก็จะจัดการให้ โดยจะใช้เต็นท์ณข้างวัดของเราเนี่ยข้างอุโบสถศาลาของเราเนี่ยเป็นสถานที่ประกอบพิธี ซึ่งเราก็ทำมา หลายครั้งแล้ว
การจัดงานนั้นเนี่ยจะต้องคำนึงถึงว่า ทางราชการบอกให้เราทำอย่างไร เช่นว่ามีเจลล้างมือมีอะไรต่างๆ แล้วเราก็ดูตามที่เขาบอกว่า Tier Status ของทางราชการ เช่นตอนนี้นี่เป็นสีม่วง สีม่วงนั้นเนี่ย ให้เราปฏิบัติตามอย่างเช่นว่า มีการที่คนเข้ามาในอาคาร ได้ 25% ไม่เกิน 100 คน อะไรประมาณนั้น เราก็ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบต่างๆ
การถวายสังฆทานซึ่งปกติเราจะเปิดบริการบนโบสถ์ ในโบสถ์ซึ่งเป็น indoor เราก็ปฏิบัติตามกฎของฝ่ายบ้านเมืองลงมาเป็น outdoor ข้างล่าง เพื่อบริการให้กับญาติโยมสาธุชนได้บำเพ็ญบุญทำสังฆทานกัน เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น กิจกรรมของทางวัดโดยเฉพาะการสวดมนต์ ก็ปรับเปลี่ยนให้เป็นการสวดมนต์ทางออนไลน์ แล้วก็มีการ แสดงธรรม มีการพูดถึงปัญหาต่างๆของทางวัด โดยเฉพาะเรื่องการเทศน์การแสดงธรรมนี่ซึ่งท่านพระมหาดุสิตญาณภูสิโตเลขานุการของวัดท่านดำเนินการอยู่
บางทีประเพณีวัฒนธรรมเก่าๆที่เราเคยมีมาเนี่ยเราจะต้อง ทำความเข้าใจเพื่อที่จะปรับเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงนี้การทำบุญของญาติโยมนั้นก็เปลี่ยนไปเพราะว่าโยมไม่สามารถที่จะมาที่วัดได้นะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะที่จะเข้าถึงโยมนั้นก็คือการประชาสัมพันธ์จากทางวัดนั่นเองการสื่อสารกับญาติโยมต้องใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการที่จะประชาสัมพันธ์หรือว่าการแสดงธรรมการเทศน์หรือว่าการสอนญาติโยมก็เปลี่ยนไปแบบนั้น การประชาสัมพันธ์ในการที่จะบอกบุญเพราะว่าวัดก็ต้องอาศัย บุญจากหรือว่าการทำบุญจากญาติโยมนั้นก็ บอกให้ญาติโยมได้ทำบุญทางผ่านทาง ออนไลน์หรือว่าโอนตังเข้ามาในการทำบุญหรือว่า บางท่านก็เข้ามาแต่ก็คือเข้ามาเพื่อที่จะรักษาระยะห่างกันนั่นเองในการทำบุญ
การที่มีโรคระบาด เกิดขึ้นครั้งนี้ ถ้าเรามองในมุมหนึ่งก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็เป็นประโยชน์ ซึ่งทางวัดป่าธรรมชาติได้ถือโอกาสตรงนี้แหละได้มีการแบบ สื่อสารทางออนไลน์ อย่างที่กล่าวมาตอนต้นว่าคือเราจัดบวชปฏิบัติธรรม แล้วเราก็ให้ญาติโยมนั้นอยู่ที่บ้าน ด้วยผ่านซูมนั้นและสามารถนิมนต์พระได้ทั้ง4ทวีปมาอบรมในการปฏิบัติ เวลานี้ก็ไปปฏิบัติแล้วประมาณ 4-5 ครั้งซึ่งเป็นที่สนใจของญาติโยมและญาติโยมก็สามารถปฏิบัติได้ตลอด
สำหรับกิจกรรมทำบุญวันอาทิตย์เราก็จัดกิจกรรมข้างนอกอุโบสถศาลา กิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เราก็ต้องมาจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ กิจกรรมต่างๆที่เป็นช่วงเราก็ใช้ในช่วงกิจกรรมออนไลน์เช่น กิจกรรมต่างๆที่ผ่านทางซูมก็มีการถวายสังฆทานออนไลน์ การสวดมนต์ข้ามปีออนไลน์ การสวดอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลออนไลน์ให้กับญาติผู้ที่ร่วงลับไปเป็นส่วนมากทั้งทางซูมและทาง Facebook ทางไลน์ก็ใช้ได้กันทั้งหมด ส่วนรายได้ที่ญาติโยมได้ร่วมทำบุญก็เป็นส่วนหนึ่งในการใช้กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากญาติโยมที่ส่งเงินมาช่วยทำบุญ
มีการที่ใช้ ในเรื่องของออนไลน์ในการบริจาคบ้างในการที่ เราติดต่อสัมพันธ์อย่างที่บอกในการแสดงธรรมในการอะไรต่างๆเพิ่มพูนขึ้นและอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการประชุมเองเนี่ยเราก็ใช้ระบบของซูมเข้ามาช่วยก็เป็นประโยชน์มากนะโดยที่ไม่ต้องมาเดินทางมาหากันอะไรประมาณนั้น แล้วนอกจากว่าบางคนที่ใช้ซูมไม่เป็นใช้ออนไลน์ไม่เป็นเนี่ย เราก็มีการใช้โทรศัพท์มาถวายสังฆทานบ้างอะไรต่ออะไรต่างๆแบบนั้นก็ได้ผลดี เขาก็ ถ้าทำไม่ได้เขาก็ไม่ทำเขาก็ไม่ติดต่อมาไม่อะไรต่างๆ
บางทีก็เป็นปัญหาสำหรับผู้ที่สูงอายุ เพราะว่ายังไม่เข้าใจในระบบที่เกิดขึ้น
ก็เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่านะผู้ที่ จะใช้สื่อนะกับทางวัดนั้นก็เป็นคนผู้สูงอายุนะก็พระสงฆ์ผู้สูงอายุกับการใช้สื่อเทคโนโลยีสมัยใหม่นั้นก็มีปัญหาแน่นอนเพราะว่าการที่เราจะเปลี่ยนความคิดหรือว่าเปลี่ยนที่จะเข้าสู่สิ่งใหม่นั้นมันเป็นเรื่องที่ยากกับสิ่งที่เราคุ้นเคยในที่ผ่านมา ดังนั้นเทคโนโลยีพวกนี้นะการใช้โทรศัพท์หรือว่าการใช้โปรแกรมอะไรต่างๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะอาศัยลูกหลานในการที่จะติดตั้งให้ ทีนี้การติดตั้งมันจะต้องมีการสื่อสารกับผู้ที่ จะต้องสื่อสารไปให้กับผู้สูงอายุเหล่านั้นนั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดขั้นตอนนี้บางทีลูกหลานก็อาจจะไม่มีเวลาเพียงพอหรือว่าเกรงใจลูกหลานหรือว่า เกรงว่าเราจะเรียนจากลูกแล้วจะทำให้ลูกอึดอัดรำคาญอะไรพวกนี้ต่างๆนะก็เก็บไว้เป็น ความอึดอัดของตัวเองแต่ก็มีญาติโยมได้หลายท่านนะในปัจจุบันนี้ในที่เข้ามาเรียนทางออนไลน์ก็ตามเนี้ยใช้เทคโนโลยีได้นะเพราะว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของการเปลี่ยนแปลงนี้ทำให้ผู้สูงอายุเนี้ยกล้าที่จะใช้เทคโนโลยีมากขึ้นนะทาง Facebook ก็ตามหรือว่าทาง Zoom หรือว่าการ ประชาสัมพันธ์หรืออะไรพวกนี้ต่างๆอย่างเช่นการสวดมนต์
ปฏิบัติทางออนไลน์ก็มีญาติโยมมาปฏิบัติในวันสำคัญต่างๆดังที่เคยปฏิบัติมา เช่นวันวิมาฆบูชา วิสาขบูชา สลาบูชา และวันสำคัญต่างๆเราถือปฏิบัติประจำ
นึกถึงปริมาณของผู้ที่เข้ามาใช้นั้นยังเป็นจำนวนที่น้อยอยู่เพราะว่าอะไรนั่นก็คือต้องใช้เวลาอาตมาว่าต้องใช้เวลาในการที่จะให้โอกาสกับญาติโยมนะคือความตั้งใจของญาติโยมนั้นก็คืออยากจะสื่อสารกับทางวัดหรือว่าอยากจะ ร่วมกิจกรรมกับทางวัดต่างๆแต่ที่สำคัญตอนนี้นะพระสงฆ์เองก็ต้องปรับตัวในการที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีสมัยใหม่เพื่อที่จะไปปรับให้กับญาติโยมนั่นก็คือมีต้องเพิ่มพลังมากกว่าญาติโยมที่จะเข้ามาหาเรา นะก็คือนี้เป็นตัวที่สำคัญก็คือพระสงฆ์จะต้อง เตรียมตัวให้มากกว่าที่ญาติโยมจะทำยังไงให้ญาติโยมเข้าใจได้ง่ายว่านี่การสื่อสารในสมัยใหม่นี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนแล้ว สมัยก่อนนี่อาจจะใช้ไมโครโฟนแล้วก็ประกาศประชาสัมพันธ์ญาติโยมได้ยินแต่ตอนนี้ไม่ใช่ บางคนบางท่านก็ หนังสือพิมพ์หรือบอกขั้นตอนต่างๆนี้ก็ยังเข้าถึงได้ยากแต่เพราะฉะนั้นก็จะต้องใช้วิธีในการที่จะ อาจจะเป็นโทรศัพท์ก่อนก็ได้นะโทรศัพท์ก่อนหรือว่าคุยทางไลน์หรือว่าบอกวิธีแต่ละขั้นตอน แบบนี้ก็จะสามารถที่จะให้ผู้สูงอายุเนี่ยใช้ได้เพราะฉะนั้นเปิดใจตัวเองเพื่อที่จะเรียนรู้กับสิ่งเหล่านี้
ดูเหมือนว่าวัดจะปิดแต่ว่าก็ไม่ได้ปิดเพราะว่ายัง ให้บริการญาติโยมที่มาบำเพ็ญบุญทำบุญทำกุศลเพื่อเสริมสร้างพลังใจได้อยู่
ถึงแม้ว่าญาติโยมจะมาวัดน้อยก็ตามแต่ว่าญาติโยมก็ให้ความสนับสนุนอย่างเต็มที่อย่างเต็มกำลัง โดยส่งเช็คมาบ้างส่งมาทางออนไลน์บ้างในขณะที่เหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นก็ตาม เราจะต้องพยายามที่จะทำหน้าที่ของตนของตนให้เต็มที่นะ บางคนก็อาจจะบอกว่าโควิดแล้วก็ไม่ทำอะไรอะไรประมาณนั้นไม่ใช่อย่างนั้น คือยิ่งมีโควิดหรือยิ่งมีอะไรต่างๆเนี่ยเรายิ่งต้องเห็นว่าชีวิตของคนเรานั้นเนี่ยจะดำเนินด้วยความประมาทไม่ได้เลย
สถานการณ์ แพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยมัน หายไปนะทางวัดก็จะกลับมาดำเนินการกิจกรรมเหมือนเดิม เป็นศูนย์กลางให้กับญาติโยมสาธุชน เป็นกิจกรรมทุก ดำเนินกิจกรรมหลายอย่างเช่นการเปิดโรงเรียนการเปิดตลาดอาหาร การ ให้ญาติโยมได้มาประกอบพิธีทางด้าน วัฒนธรรมและประเพณี ตามเหมือนปกติเช่นเดิม
โดยในโอกาสที่มีโรคระบาดเช่นนี้ก็ด้วยความเป็นห่วง ก็ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงพากันระมัดระวังตัวเองและก็ให้พากันระวังแต่อย่าระแวงเกินไป และก็ตระหนักให้ดีอย่าตระหนก
แต่อย่างไรก็ตามถ้าหากว่าเราสามารถที่จะดำเนินชีวิตด้วยความที่เรามีสติเราไม่ประมาท เราพยายามที่จะทำหน้าที่ของตนของตนอย่างดีแล้ว ก็สามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้
เราท่านทั้งหลายก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันในการรักษาระยะห่างในการ ใช้แมสในการล้างมือบ่อยๆเพื่อที่จะป้องกันกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้
ด้วย คำของพระพุทธเจ้าก็ตามหรือว่าของพระรัตนตรัยก็ตามอาตมาก็ขออวยชัยให้พรให้ญาติโยมทุกคนจงมีความสุขมีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และคุณความดีทั้งหลายทั้งปวงจงคุ้มครองญาติโยมทั้งหลาย ให้ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง
มีความสุข ความเจริญในหน้าที่การงาน
เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขภละและเจริญในธรรมตลอดกาลนานขออนุโมทนา